เอาใหม่ เอาใหม่ จะบอกว่ามือถือฉันค่ะ เราทำอะไรกันอยู่คะหญิง
ตอนนี้เรากำลังรอดูนักร้องเกาหลีค่ะ แต่เราไม่รู้จักนะว่าวงอะไร เฮ้ยแต่เขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเขาคือใครไม่รู้เรามาแล้วโอเคปะเมื่อกี้เราเดินน่ะค่ะเราเดินออกจากร้านอาหารมาสองข้างทางมีคนมุงเราอย่างเงี้ย จะบอก Amazing มากตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เอางี้ดีกว่างี้ดีกว่านี่
เมื่อกี้แดนเซอร์นะ แดนเซอร์ นี่แดนเซอร์นะ
จีจี
เข้ามา
ฉันเต้นได้ฉันเต้นได้
ตกใจมากเลยตอนแรกเดินมาแล้วก็
ฉันเต้นได้เอาปะ ให้เต้นอะไรอะบอกมาเลย
แดนเซอร์อะแดน
ใช่ กันแล้วสบายโยโย
เรากำลังรอดูนักร้องเกาหลี
เอาถือพี่ก่อนแล้ว เอาแล้วยิงกำลังจะตายยิง
ได้ไม่เป็น
จะบอกว่าหนุ่มหนานนะหนุ่มหนาน เรามาเป็นติ่งเกาหลีกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าติ่งเกาหลี
ติ่งติ่งติ่งเกาหลีนะคะ
ใช่ใช่ ก็คือเหมือนกับเป็นพวกแฟนคลับอะล่ะค่ะอย่างเงี้ยแหละ แต่มันเป็นศัพท์เฉพาะ
แต่เราเป็นแค่ติ่งเขาค่ะ
โอ้หนูเป็นติ่งของติ่งอีกทีนะคะ
เป็นลือเป็นลือ
อ๋อรู้เลยเหรอลูก
เป็นลือ ห่างห่าง มาแล้วค่ะมาแล้ว
เราไปเถอะเราโดนเขาขับไล่อะค่ะ ไปแล้วดีกว่าแล้วลูกค่ะ จะบอกว่ากิ๊กการ์ดกิ๊กการ์ด
อยากจะบอกว่าเราเห็น BP แบบใกล้ชิดมากแต่เราไม่รู้จักว่า BP คือใคร
b.i.p.
b.i.p เหรอ
เออ
เออคือใครอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวนิกกี้ร้องเพลงให้ฟังนะคะฉันชื่อบุษดี อีอีอีชนต้นไม้ เฮ้ยหญิงเราทำอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้นะคะเจอนักร้องวง b.i.P
ไอพี
ถามว่ารู้จักไหม
ไม่
ไม่
เราจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนเราเดินออกมาจากร้านแล้วแบบรู้สึกแบบเราเซเลบริตี้มากเลยนะแบบเดินแบบ
เพราะว่าทุกคนตกแบบคนมารอเป็นสองแถวสองข้างทางเยอะมากเลยเราก็แบบว่าเอ๊ะเขาว่า
โอ้แล้วเราออกมามีคนถ่ายรูปเราด้วยนะบอกมาว่าเฮ้ยเราเป็นนักร้องเราเป็นดาราเกาหลีกันสองคน ฮาวอ่ะ จะบอกว่าไม่ได้ทำโซไม่ได้บรรยากาศอย่างนี้นะคะเพื่อนมาคุยงาน S55 ค่ะที่ร้านโคคา
S55
ขอบคุณ S55 ขอบคุณโซค่ะขอบคุณน้องหญิงด้วยค่ะที่มา แล้วทำให้พี่ได้สัมผัสเกาหลีอย่างใกล้ชิดเฮ้ยสนุกอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะโดนติ่งเกาหลีแถวนี้ตบเอา
กี่ใครจะ